สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้เป็นการแข่งขันนะครับหมากรุกนะครับ อ่า Chess on Tournament Champ of the Champ นะครับอ่าที่บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็มีสมาชิกนักหมากรุกนะครับ และเด็กๆและเยาวชนมากันคับคั่งนะครับ อ่าเราไป มาดูกันนะครับเด็กๆก็อ่อนอุ่นเครื่องกันครับ อุ่นเครื่องกัน อุ่นเครื่องกันนะครับ เด็กๆเยาวชนครับเดี๋ยวนี้ก็สนใจหมากรุกกันเยอะนะครับ เป็นการสืบสานหมากรุกไทยนะครับ อันนี้ก็มีถ้วยรางวัลนะครับอ่า นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ นะครับ อาจจะมีไลฟ์สดนะครับ ก็ติดตามรับชมด้วยสวัสดีครับ